ลุ้นระทึกทีมวิ่งผลัดชายไทยทะลุชิง สี่ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ มกรีฑาชิงแชมป์เอเชีย คลิปการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบหก Asian Athletics Championship สองพันยี่สิบห้า ที่เมืองกูมิประเทศเกาหลีใต้เมื่อวันศุกร์ที่ สามสิบ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ไฮไลท์สำคัญของวันที่ สี่ ทีมวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เมตรชายทีมชาติไทยลงแข่งขันในรอบคัดเลือกเพื่อเอาอันดับ หนึ่ง และ สอง ผ่านเข้าไปชิงเหรียญทองในวันพรุ่งนี้ โดยทีมไทยประกอบด้วยไม้หนึ่งณัฐวัฒน์เอี่ยมอุดม ไม้สองธวัชชัยหิมเอียด ไม้สามชยุทธคงประสิทธิ์และไม้สี่ภูริพล บุญสอน ผลการแข่งขันปรากฏว่าทีมวิ่งผลัดไทยเข้าเส้นชัยเป็นอันดับสองด้วยเวลา สามสิบเก้าจุดหนึ่งแปด วินาที หลังจากที่ทีมอินเดียที่แม้จะเข้าอันดับสองหลังจบการแข่งขันโดนตัดสิทธิ์เนื่องจากส่งไม้เกินเส้นในช่วงไม้แรกทำให้ทีมไทยได้สิทธิ์ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศต่อไปสำหรับทัพกรีฑาไทยจะลุ้นสองเหรียญทองในการแข่งขันกรีฑาชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ ยี่สิบหก ในประเภทวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์ศูนย์ เมตรชายและวิ่งผลัด สี่ เอ็กซ์ สี่ศูนย์ศูนย์ เมตรชายวันพรุ่งนี้ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม หกแปด